เป็นเรื่องใหญ่มาก นิกายจูหยินเป็นนิกายอันดับหนึ่งของโลก พวกเขาจะปล่อยให้สายฟ้าลงทัน ลงที่อัจฉริยะอันดับหนึ่งจริงๆหรือ ไม่ต้องพูดถึงศพเลย กระดูกก็ยังไม่เหลือแท้ๆ นายน้อยเขาขึ้นไปแล้วเหรอ เขาฝึกฝนไม่ถึงยี่สิบปีด้วยซ้ำเขาจะทำได้ใช่ไหมแปด โดนไปสักทีข้าคงซีแงแกแน่ นี่เป็นคนสุดท้าย กายาวิบาตการฝึกโดยสายฟ้าลงทันมันยากเกินไปหากทำไม่ได้คนผู้นั้นก็จะผิดหวังอีก เอาละ ระฆังการสะท้อนกลับมา ถัดไปคือการฝึกของธาตุทั้งห้าและวิญญาณบรรพกาล คงต้องจริงจังกว่านี้หน่อยหลังจากนั้น เหตุใดสายฟ้าลงทันถึงโจมตีครั้งที่สิบกัน ไม่นะอาจารย์เล็ก ระฆังสะท้อนกันได้เพียงเก้าครั้ง นี่ครั้งที่สิบอาจารย์เล็กไร้การป้องกันใดๆข้า ข้ากำลังจะตายเหรอ ข้าซิงเซียวอัจฉริยะอันดับหนึ่งของโลก สายผู้ที่จะขึ้นสวรรค์กำลังจะตาย ถ้านางฟ้ามีจริง ข้าขอโอกาสอีกครั้ง สายฟ้าที่สอบข้าขอโทษด้วยมันคือความผิดพลาดของข้า เจ้าเป็นใคร ดาบ มันไม่มีประโยชน์ นี่ไม่ใช่โลกที่เจ้าเคยอยู่มาก่อนแกเป็นใคร พอข้าแตะตัวเจ้าไม่ได้ ข้าทำให้เจ้าตาย ข้าต้องชดใช้สิ่งที่ผิดพลาดของข้า อะไรนะ ยังไงเถอะ เจ้าเป็นใคร ข้าคือพระเจ้า ในโลกของเจ้า ข้าถูกเรียกว่านางฟ้า ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในการฝึกฝนของเจ้า สายฟ้าที่สอบข้าขอโทษด้วยมันคือความผิดพลาดของข้า เจ้าเป็นใคร ดาบ มันไม่มีประโยชน์ นี่ไม่ใช่โลกที่เจ้าเคยอยู่มาก่อน แกเป็นใคร พอ ข้าแตะตัวเจ้าไม่ได้ ข้าทำให้เจ้าตาย ข้าต้องชดใช้สิ่งที่ผิดพลาดของข้า อะไรนะ ยังไงเถอะเจ้าเป็นใคร ข้าคือพระเจ้าในโลกของเจ้า ข้าถูกเรียกว่านางฟ้า ซึ่งอาจจะกล่าวได้ว่าเป็นเป้าหมายสูงสุดในการฝึกฝนของเจ้า โอ้ ข้าไม่ต้องการชดเชยอะไรทั้งนั้น แค่ส่งข้ากลับไป ข้าทำอย่างนั้นไม่ได้ เพราะในโลกของเจ้าเองเจ้าตายไปแล้ว ว่าไงนะ ข้าเข้าใจไม่แปลกที่เจ้าจะโกรธ แต่เจ้าไม่อยากรู้จักโลกอื่นบ้างหรือ มีแค่พระเจ้าเท่านั้นนะที่รู้จักโลกอื่นได้ พวกนี้คืออะไร อันตรายเต็มไปหมด ข้าจะใช้ชีวิตอยู่อย่างไร แล้วถ้าข้าให้ความสามารถจากโลกเดิมของเจ้าไปด้วยล่ะเป็นอย่างไร ข้ามีทางเลือก เจ้าจะรักที่นั่น อ่า ลุงอ้วนไม่ได้หลอกข้า หวังว่านะไม่น่าเบื่อเหมือนโลกของข้านะ เจ้าเป็นพ่อมด ละเราไม่มีอะไรที่จะตอบแทนเจ้าหรอกนะ พ่อมดฟังดูเท่ดี แล้วมันคืออะไร พ่อมดเป็นนักฆ่าสัตว์ประหลาดมืออาชีพ มนุษย์บางส่วนได้รับร่างกายที่เหมือนมนุษย์เพื่อจัดการกับสัตว์ประหลาด พ่อมดพวกเขาเดินทางไปทั่วโลกเพื่อหาเงินเลี้ยงชีพจากการฆ่าสัตว์ประหลาด งั้นตอนนี้ข้าขอเป็นพ่อมดเพื่อความสนุกสนานก่อน แน่นอนข้าจะเปลี่ยนในอนาคต นี่ไม่ใช่ภารกิจง่ายๆ นายจะตายได้นะ อย่าไร้สาระ หากเจ้าทำไม่ได้ก็อย่าเอาข้าไปเปรียบเทียบ เจ้ากล้า เออ ใจเย็นก่อน ข้าสามารถให้ภารกิจนี้กับเจ้าได้ อย่ามาดูถูกข้านะ อะไร เจ้าก็เป็นแค่แม่มด เจ้าก็เป็นพ่อมดเหมือนกัน ไปกันเถอะ หนึ่งคนหัวหายสองคนรอดตาย ในเมื่อเจ้าคิดว่าข้าอ่อนแองั้นเราก็มาเทียบกัน ข้าไม่แพ้เจ้าแน่นอน มาอ่านให้หน่อยข้าอ่านไม่ออก อะไรนะ ข้าไม่ใช่คนรับใช้ของเจ้านะ เจ้าเดินไปไหนหมู่บ้านอยู่อีกทาง ได้ยินไหมดูเหมือนว่าภรรยาของเขาจะหายไป ใช่ข้าได้ยินว่าหายไปในแม่น้ำ น่าสงสารมากดูเหมือนว่าถูกลากลงไปในแม่น้ำทั้งเป็น แต่ข้าได้ยินมาว่าอยู่บนฝั่งเหลือเสื้อผ้าแค่ครึ่งผืน ขอโทษนะนี่คือภารกิจของคุณใช่ไหม ทุกอย่างที่ข้ารู้ข้าเขียนในภารกิจแล้ว ข้าไม่อยากนึกถึงมันอีก พาเราไปที่เกิดเหตุไม่ว่าสัตว์ประหลาดหรือเป็นตัวอะไร เราจะไม่ทำให้เจ้าผิดหวัง สวัสดีนักต้มตุ๋นข้าไม่รู้ว่าทำไมเจ้าถึงเรียกตัวเองว่าเป็นพ่อมด ข้าจะบอกเจ้าไว้ไม่ว่าจะได้ยินคำซุบซิบอะไรอย่าไปตอบโต้ หมายความว่าไง เจ้าจะให้พวกเขาตามหาความสิ้นหวังเหรอเลิกหวังลมๆแล้งๆได้แล้ว ข้ารู้แต่หากยังไม่เห็นศพ ข้ายังเชื่อว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ข้าพาแม่มดมาด้วยครั้งนี้ต้องเจอแน่ เจ้าบ้าไปแล้วเหรอลูกพ่อ คนพวกนั้นเป็นปีศาจชั่วร้ายโหดร้ายไร้มนุษยธรรม ข้าไม่ได้บ้าข้าแค่ไม่มีอะไรจะเสีย ตอนนี้ข้าคิดอยู่เรื่องเดียวเลือดต้องล้างด้วยเลือด ชายคนนี้ดูเหมือนแม่มดเลย โชคร้ายจังแม่มดมาหมู่บ้านนี้ทำไม น่าขยะแขยงพอแล้วสัตว์ประหลาดพวกนี้ยังคิดว่าตัวเองเป็นมนุษย์อยู่ ทำไมพวกเขาถึงไม่เคารพเจ้าเจ้าไม่ได้ปกป้องพวกเขาจากสัตว์ประหลาดเหรอ เจ้าไม่ใช่แม่มดเจ้าไม่รู้อะไรเลยด้วยซ้ำ ต้องบอกว่า พวกเขาว่าก็ไม่ผิดหลังจากเราแม่มดได้รับพลังในมุมหนึ่งเราก็ไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เจ้าสมควรได้รับความเคารพ เจ้าปกป้องพวกเขานี่คือความจริงที่เปลี่ยนไม่ได้ ขอบคุณ รอด้วย มันอยู่ตรงหน้าแต่กลางคืนมันยากที่จะมองเห็นอะไร จะทำยังไงต่อไปข้ามองไม่เห็นอะไรแล้ว ความมืดไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้าข้าจะเข้าไปคนเดียว แบบนั้นก็มองเห็นคนเดียวไม่ใช่หรือไง มันต้องแบบนี้ ไฟมอดไหม้ดวงดาวท่าที่หนึ่งไฟมอดไหม้ ร่องรอยการลาก รอยเท้าสัตว์ประหลาดแน่นอน กลิ่นสัตว์เน่าซอบกันซากศพ จมูกของแม่มดสามารถแยกแยะกลิ่น อย่างชัดเจนในระยะห้าร้อยเมตร แยกแยะระหว่างกลิ่นมนุษย์และสัตว์ร้าย ทิศทางคือห่างจากแม่น้ำ จะทำอะไร มันคือผีน้ำเป็นผีพรายน้ำ การได้ยินของแม่มดนั้นมีความพิเศษสามารถได้ยินเสียงที่คนทั่วไปไม่ได้ยินเสียง สิบทิศทางหูตาทิพย์ มันมาแล้ว เจ้าคือจอมเวทนักเวท พวกมันไม่ได้มีตัวเดียว การจัดการพวกมันให้เด็ดขาด ต้องตัดคอของมัน ตามนั้น ตัดแบบนี้ข้าคิดว่าพวกมันก็น่าจะไม่รอด พวกมันมาเพิ่มขึ้นแล้ว ตัวตนของเจ้าคือใครกันแน่ ข้าไม่ได้บอกเจ้าไปแล้วหรือว่าข้าคือพ่อมด อย่างไรก็ตามการต่อสู้ครั้งนี้ถือว่าเป็นชัยชนะของข้าไหม ก็ใช่ข้าสามารถทำสิ่งที่เจ้าเพิ่งทำได้ไหม ไม่มีทาง ถ้าเป็นไปได้ข้าก็อยากจะสอน แต่น่าเสียดายในโลกนี้ข้าไม่รู้สึกถึงการมีอยู่ของพลังวิญญาณเลย เป็นไปไม่ได้เหรอ แม่มดมีพื้นฐานที่ดีสำหรับฝึกฝนอมตะ เดี๋ยวนะ ในตัวเธอทำไมถึงมีพลังวิญญาณ โลกนี้ไร้พลังวิญญาณไม่ใช่เหรอ อืม น่าสนใจดูเหมือนว่าโลกนี้มีบางอย่างที่ข้าต้องเรียนรู้อีกมาก มีพลังบางอย่างที่เหมือนพลังวิญญาณอยู่ที่นี่ อันที่จริงข้าสามารถสอนทักษะดาบให้แก่เจ้าได้ แต่เจ้าต้องจ่ายด้วยความพยายามทั้งหมด แต่เรียนไปเพื่ออะไรด้วยทักษะปัจจุบันก็น่าจะเพียงพอแล้วที่จะอยู่รอดในโลกนี้จริงไหม ก็แค่เพียงพอเท่านั้นข้าเป็นแม่มดอ่อนแอที่สุด ข้าทำได้เพียงภารกิจง่ายๆเท่านั้น สรุปคือเจ้าอยากแข็งแกร่งขึ้น เจ้าอยากดูแลตัวเองและคนอื่นๆได้ ในเวลาอันตราย ข้าจะสอนให้เจ้าแข็งแกร่งขึ้นเอง ไปกันเถอะข้าซื่อซิวเซียน ข้าไม่รู้อะไรมากนัก คอยบอกข้าด้วย ข้าซื่อ ดาเนียลา อาเลซ่า ลุยเฟอร์ จากโรงเรียนแม่มดจิ้งจอก ชื่อยาวเกินไปใครจะจำได้ เรียกข้าว่าดาเนียล่าก็พอ เมืองแช เมืองแชเป็นเขตปกครองเล็กๆเท่านั้น แต่เมืองแชเป็นเมืองที่เจริญที่สุด ทางชายฝั่งตะวันตก ผู้คนที่นี่ไม่มีพลังวิญญาณสักคนเลย แล้วผู้หญิงคนนี้มีพลังวิญญาณได้ไง นี่ฟังอยู่ไหม เมืองแชใช่ไหม ใช่ เมืองแช ตามข้ามาอย่าห่าง เดี๋ยวหลงหรอก แล้วเจ้าพาข้ามาที่เมืองแชทำไม หาเงินไงล่ะ เงินหมดแล้วเว้นแต่เจ้าจะไม่กินหรือดื่มอะไร จริงๆบ่มเพราะข้าไม่กินก็ได้ เกิดอะไรขึ้น หาย มันคือช็อกปลา มันมักไม่ขึ้นฝั่งบ่อย ที่พวกมันขึ้นมามักแก้แค้นและฆ่ามนุษย์ ไม่มีปัญหา ดาบธรรมดาไม่สามารถฆ่าซอกปลาได้ ต้องทายาน้ำมันปลา ดาบของข้าก็ไม่ธรรมดา ให้ข้าสู้บ้างสิ ดาบของข้าเริ่มขึ้นสนิมแล้ว ฮ่าฮ่า ขอโทษที สวัสดี สวัสดีทุกคน ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณ พวกเจ้าคือ ข้าขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ข้าชื่อคลิมเวอร์ หัวหน้า อัศวินชุดแดง เมืองนี้มีราชาอยู่ด้วย คลิมเวอร์สินะ ดูเหมือนว่าเจ้าจะมาช้าไป ข้าจัดการปีศาจช็อกปลาหมดแล้ว อย่างที่ท่านเห็นเมืองของเราไม่มีเงินมากนัก โดยเฉพาะทักษะที่ท่านใช้เราไม่มีเงินซ่อมอีกด้วย ในความจริงเจ้าชายของเรากำลังมีปัญหา เราจะขอบคุณมากถ้าท่านทำอะไรได้ แฮม ถ้าช่วยได้จะมีผลตอบแทนที่คุ้มค่า ก็ดี พาข้าไป ลาซาป่วยเป็นโรคประหลาด ในบางวันการพูดของเขาเสียงก็ไม่มีด้วยซ้ำ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องมีคนรับใช้มาดูแลเขาตลอดเวลา ราชาเป็นที่รักของประชาชน และสิ่งที่น่าแปลกคือ ทุกคนที่อยู่รอบตัวราชาจะต้องตายอย่างน่าสลดใจ ถึงแล้ว ไปกันเถอะ รอ รอก่อน มีอะไร ห้ามนำอาวุธเข้าวัง ข้าต้องระวังเมื่อท่านทั้งสองเข้าพบราชา อาวุธหายไปแล้ว พาข้าไปหาราชาของเจ้าได้แล้ว ให้ข้าแนะนำตัวเองอีกครั้งข้าชื่อคลิฟเวอร์ อดีตราชาคนก่อนโปรดช่วยลูกชายของข้าด้วย เดอยุคคลิมเวอร์ พาเราไปหาเขา ห้องนอนราชา เจ้ารู้ไหมเขาเป็นอะไร ไม่รู้เลยบางทีอาจต้องรอในตอนกลางคืน เราจะพักที่นี่ในคืนนี้เตรียมอาหารให้เราด้วย ตื่นแล้ว นี่มนุษย์หมาป่า มนุษย์หมาป่ากินลูกชายอดีตราชาและกลายเป็นเขา ใช่ไหมล่ะ อ่านี่คือลูกชายอดีตราชาอย่าเพิ่งฆ่าเขา โซ่ตรวนจับกุม สุดยอดมากทำได้ไงสอนข้าด้วย เอาไว้ทีหลังตอนนี้ ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่าทำไมเขาถึงกลายเป็นมนุษย์หมาป่า เรื่องนี้อาจมีคนกำลังหลอกใช้เรา นอกพระราชวังแต่เช้าตรู่ พวกท่านออกมาแล้วมีอะไรคืบหน้าไหม เขาถูกสาปให้เป็นมนุษย์หมาป่าทุกคนพระจันทร์เต็มดวงใช่หรือไม่ ดังนั้นตามสัญชาตญาณของสัตว์ป่าที่จะฆ่าทุกคนรอบข้าง มีวิธีถอนคำสาปหรือไม่ พวกเจ้าเป็นสองคนที่สามารถออกจากห้องนี้ได้พวกเจ้ามีวิธีใช่ไหม อย่างแรกที่ต้องรู้ว่าใครสาปเขา แล้วให้คนนั้นมาปลดหรือฆ่าคนสาปซะ เป็นคำสาปที่น่ากลัวจริงๆ แต่ข้าก็ไม่รู้ว่าใครสาป ถึงข้าจะเป็นราชาที่ขี้เกียจสักหน่อย แต่ราชาคนไหนบ้างล่ะที่ไม่มีความเกียจ เอารายชื่อมาให้เราที่คิดว่าเกี่ยวข้องที่สุด เราจะตรวจสอบให้ ไม่ ข้ามีวิธีง่ายกว่านี้ ทำไมเจ้า ข้าก็ทำตัวหัวเราะคิกคักทั้งวันและบอกคนอื่นไปว่า เจ้าจ้างแม่มดมารักษาลูกชายได้แล้ว อีกฝ่ายก็จะมาหาเราเอง และเมื่อคนสาบองค์ชายมา เจ้าจะฆ่าคนสาปทำลายคำสาปงั้นหรือ วันรุ่งขึ้นในช่วงบ่าย หลับตาแล้วรู้สึกการไหลเวียนของสีในร่างกาย พลังสีคืออะไร มันอยู่ใต้สะดือของเจ้าตรงนี้ ไม่ ข้าไม่รู้สึกถึงมันเลย เฮ้อ ชายคนสาปจะมาจริงเหรอ เขาต้องมาแน่นอน มาแล้วนี่ไง เดี๋ยวก่อนข้ามาที่นี่เพื่อเจรจา ข้ารู้ว่าเจ้าให้ราชายิ้มล่าเริงเพื่อพยายามหลอกให้ข้าแสดงตัว ข้าจะยอมจ่ายให้เจ้าด้วยเงินจำนวนมาก ขอแค่เจ้าไปซะ ปล่อยให้องค์ชายอยู่อย่างนั้น ข้าไม่ชอบคุยกับคนที่ไม่เห็นหน้า องค์ชาย เป็นตัวเจ้าเองได้ยังไง ขอแนะนำตัวข้าชื่อกริฟ ข้าจะจ่ายให้เจ้าและเจ้าออกไปจากที่นี่ในทันที หมายความว่าไงนะ ข้าสาปแช่งตัวเองและกลายเป็นมนุษย์หมาป่า ทำไมเจ้าถึงอยากเป็นสัตว์ประหลาดไปได้ เจ้าทำแบบนี้ทำไม มีคนเสียชีวิตมากมาย แม้กระทั่งคนรักของเจ้าด้วย หยุดพูดถึงเธอเพียงแค่รับเงินและจากไปซะ หรือว่าเจ้าจะสู้กับข้า เจ้าคิดว่าข้ากลัวหรือไง เจ้าเลือกทางนี้สินะ อย่างแรกข้าจะเปิดเผยความจริงทั้งหมด อย่างที่สองเจ้าเคลื่อนไหวช้ามาก มาดูกัน เจ้าเป็นคนสาปตัวเอง น่าจะมีวิธีถอนคำสาปด้วย ขอดูความทรงจำเจ้าหน่อยเถอะ จงแสดงสิ่งที่เจ้าไม่อยากให้ข้ารู้ออกมา อย่ามายุ่งกับข้า ข้าไม่สนใจมนุษย์ อายุขัยสั้นอย่างเจ้า และเจ้าก็มีผู้หญิงคนอื่นอยู่แล้ว ข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อเจ้า เป็นคำพูดที่เสแสร้งมาก เจ้าคงใช้คำนั้นหลอกผู้หญิงบ่อย ข้า ข้า พอแค่นี้ละ หลบไปเถอะ ข้าจะส่งเจ้ากลับ อาสูรมนุษย์หมาป่ายังดีกว่าเจ้าซะอีก มนุษย์หมาป่า ข้าหน้าตาดูดีไม่เท่ามนุษย์หมาป่าเหรอ ปรากฏว่าเธอชอบมนุษย์หมาป่า คนรักของเจ้าไม่ได้ชอบมนุษย์หมาป่านี่ ตอนสลบเป็นไปได้ไหมว่าเขาจะฟังผิด พวกเจ้าทำอะไรลูกของข้า เจ้ามาดูด้วยสิ ให้ตายเถอะ เธอจะฆ่าฉัน ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฆ่าเธอ แค่แสร้งทำเป็นป่วยและเงียบต่อไป คนอื่นจะไม่รู้ว่าอะไรเกิดขึ้น แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญจะมา ก็จะพบแค่ข้าถูกสาปเป็นมนุษย์หมาป่า หลังจากนั้นก็ไม่มีใครรู้ว่าข้าฆ่าคู่มั่นตัวเอง เจ้าเป็นชายที่ชั่วช้าที่สุดเท่าที่ข้าเคยพบ เจ้ารู้ทุกอย่างแล้ว จัดการเองเลย รอก่อน หน้าที่ของพวกท่านคือล่าปีศาจไม่ใช่เหรอ โปรดจัดการมนุษย์หมาป่าตัวนี้ด้วย โปรดฆ่าลูกชายของข้าด้วย